อยู่แล้ว ก็ต่อย ครับ ก็3 ไฟต์ติดครับ แต่ยังไม่
มีอาชีพเท่าไหร่วันนี้
อาชีพวันนี้ครับ
90,000โอ้โหไม่น่าสู้น่าดูเลย คิดว่ายกไหนมั่นใจว่าชนะแล้ว
ยกสี่ครับยกสี่
ยกสี่ จังหวะไหนอะ
เพราะว่าไอ้หักเทียมก็
ไปนู่นเลย หน้าไปส่งเข่านะหน้าไปส่ง
สวัสดีพี่อัน สวัสดีครับอันโดนเลยเลยกินเต็มเลยพี่อัน
ออกมาก่อนนะครับ
การยกที่ลี่ครับผมนี่ก็ โอ้จังหวะนี้มั่นใจฟรีคิกตรงนั้นเลยไหมครับผม
มันมั่นใจ
เลยครับเข้าโกแล้ว
ยก5ถึงจะมั่นใจยก4ยัง
ครับยกสี่ก็ผมคุมยกห้ามันก็เก่งครับก็เลย
เราเป็นมวยเข่านะต้องเดินเปิดเกมอัดเข้าไป ทีละ90,000 บาท
90,000 บาท
ครับ
ผู้ชกมีอะไรน่ากลัวไหมวันนี้
ก็วันนี้เขา เตะต่อยหมัดครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะ
แรงครับ
มีแน่จริงๆตลอดเลย
โอเค
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
1 2 3กล้องสดเลยนะ1 2 3
ยอดเยี่ยมเลย90,000 90,000นี่
1 2 3
มี90,000นี่จากมีแน่เท่าไหร่
มีแน่เท่าไหร่ครับ50,000
อ๋อมีแน่50,000
เป็นลำมุมแดง
สุดยอดเลยครับ
หยกคีรีครับ
90,000
ไม่แตกนี่หว่าใครบอกแตก
ไอ้ทางนั้นแตกครับ
ทาง
นั้นแตกครับ
อ๋อทางนู้นแตก
ไม่แตกนี่ไง
ทางนู้นแตกครับ
นี่แค่ถลอกถลอก ถลอกนิดหน่อย
เป็นไงบ้างน้องวันนี้
ก็ดีใจมากครับเป็นอาทิตย์เยอะครับแล้วก็ได้ต่อยยกเจ็ดครับ
ได้ต่อยยกเจ็ดชนะด้วย
ครับ
สดต่อเนื่องนะกี่ไฟต์แล้วครับเนี่ย
3 ไฟต์ครับ
ฉีด90,000
นี่ต่อยช่องเจ็ดมาครั้งที่เท่าไหร่
เยอะแล้วครับหลายครั้ง
กี่ปอนด์ครับที่เราเก่งที่สุด
น่าจะ117 18ครับ
โอ้ชิงแชมป์ได้นะพี่118 ปอนด์นะ
ก็อยากมีโอกาสก็อยากชิงครับ
กระดูกดีกว่าเยอะเพื่อน
ต่อยมานานแล้วด้วยอย่างนี้
กระดูกดีกว่า เยอะมากเลย
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่วันนี้
วันนี้ก็9 เต็ม 10ครับ
อ๋อ
หนึ่ง
9เต็ม 10 เลย
ที่เหลือนี่จะกลับไปแก้อะไร
ก็แก้ลูกคุมจังหวะยก5ครับคุมไม่ค่อยเก่งครับ ครับ
ถ้าขอ rematch เอาไหม
ก็ได้ครับได้
น้ำหนัก
ก็ร้อยถ้ากลางวัน119ได้ครับเนาะ
ถือว่าเบียด
ไอ้กลางคืนก็118 17 18ครับ
มองว่าเราชนะเขาลูกไหน
ก็ลูกแข็งแรงครับแล้วก็เดินตีครับลูกแข็งแรงแล้วก็เดิน
ที่แบบว่าจังหวะเด็ด
แต่วันนี้ขยันเป็นพิเศษนะเนี่ย
ตีครับ ครับขยันครับ
ยกดูเหนื่อยครับ
นี่เขาบอกอัดฉีดตอนไหนถึงจะขยัน
ก็เขาไอ้ทีมงานว่า ดึงครับยก2ยกครับแล้วก็เดินตียก3ยก4ครับ
อ๋อเหรอ
แล้วมีแผนมา
ก็ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณ คุณน้อยครับแล้วก็ขอบคุณพี่นุ่มครับก็ขอบคุณพ่อแม่ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับแล้วก็อยู่กับ เป็นกำลังใจครับวันนี้มีแน่นะครับ
บอกอะไร FC หน่อย
สจ จะโต้งครับ
บอกอะไร FC หน่อย
ก็วันนี้ผมทำได้ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วน้องชาย
22ครับ
โจถ่ายรูปที่
ขอบคุณครับ
เร็วเลย